เสรีพิศุทธ์ซัดสวสสอย่าเห็นแก่ตัวขอฉีดวัคซีนเข็ม3ย้ำทำอะไรนึกถึงประชาชนก่อน 7 กรกฎาคม 64 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวที่รัฐสภาถึงกรณีที่ประชุมวิป3ฝ่ายมีข้อเสนอให้รัฐบาลจัดหาฉีดวัคซีนเข็มที่3ให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาและบุคลากรรัฐสภาว่าเป็นเรื่องดีจะได้ไม่มีโรคระบาดงานจะได้เดินได้แต่ส่วนตัวไม่เห็นด้วยต้องมองทั้งประเทศว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากยังไม่ได้รับวัคซีนเข็ม1แต่สวและสสฉีดกันไปแล้ว2เข็มและจะให้ฉีดเข็ม3อีกจึงไม่เห็นด้วยขอไปฉีดวัคซีนเองข้างนอกไม่รบกวนสภาเอาไว้ให้ฉีดบุคลากรในสภาคิดว่าเห็นแก่ตัวเกินไปไม่มีความจำเป็นแค่2เข็มก็คุ้มกันพอแล้วสสและสวต้องรู้จักป้องกันตัวไม่สัมมเลเทเมาไม่นอกลู่นอกทางอย่างที่เป็นข่าวจะได้ไม่เกิดปัญหาเข็ม3ที่จะฉีดให้นั้นสามารถกระจายไปให้ประชาชนได้ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวต่อว่าประเทศไทยยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่เสมอไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องวัคซีนแทนที่จะให้ผู้สูงอายุได้รับวัคซีนก่อนกลับเป็นผู้ที่มีเส้นสายได้วัคซีนก่อนใครเส้นใหญ่มีเส้นสายก็ได้ฉีดวัคซีนก่อนดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องนึกถึงประชาชนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับนายศิระเจนจาคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่วิป3ฝ่ายมีข้อเสนอแนะในการจัดหาวัคซีนโควิด -19 เข็มที่3ให้สวและสสว่า เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมส่วนตัวเห็นว่าผู้แทนราษฎรที่มีเงินเดือน 100,000 กว่าบาทหากจะฉีดวัคซีนเข็ม3ให้นำเงินเดือนของตนเองไปจองสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนดีกว่าเนื่องจากวัคซีนทางเลือกขณะนี้ก็มีแล้วซึ่งขณะนี้ตนก็ได้จองวัคซีนเข็มที่3แล้วดังนั้นเรื่องนี้จึงจำเป็นจะต้องเสียสละให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรก ส่วนกระแสที่อยากให้ฉีดวัคซีนเข็ม3ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นั้นตนเห็นด้วยเพราะเป็นบุคลากรด่านหน้าที่เสี่ยงมากที่สุดอีกทั้งมีข่าวว่าไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงค่าล่วงเวลาซึ่งเรื่องนี้ตนจะติดตามให้ถึงที่สุดและต้องเรียกร้องให้มีการเร่งจ่ายให้เร็วที่สุด ยอดผู้เสียชีวิตโควิดพุ่ง ห้องเก็บศพเต็ม โรงพยาบาลเตียงเต็ม ขอให้ดูแลตัวเอง 7 กรกฎาคม 64 จากรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 วันนี้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ เพิ่มสูงถึง 6,519 ราย เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในเรือนจำ 55 ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก 54 ราย รวมมีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จำนวน 272,309 ราย เจ้าหน้าที่เก็บศพและรักษาสภาพศพโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์ โพสต์ภาพและข้อความบน Facebook ถึงสถานการณ์ตอนนี้ ระบุว่า อย่าว่าแต่เตียงโรงพยาบาลเต็มเลยครับ ที่เก็บศพยังเต็ม ถ้ายอดผู้ป่วยโควิดยังพุ่งกระฉูดแบบนี้ ต่อไปเมรุเผาศพก็จะระเบิด ขอให้ท่านดูแลตัวเองดีๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกท่านก้าวผ่านไปได้โชคดีประเทศไทย และจากรายงานได้รับข่าวว่า พบหญิงอายุ 50 ปีติดเชื้อโควิด -19 นอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องแฟลตแห่งหนึ่ง บนชั้น 5 ภายในซอยประชาสงเคราะห์ 11 เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ซึ่งยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปเก็บร่าง โดยเสียชีวิตตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานอกจากผู้เสียชีวิตแล้ว ยังมีคนในครอบครัวติดเชื้อโควิดรวม 5 คน พักอาศัยอยู่ในห้องเดียวกัน เบื้องต้นจากการสอบถามทราบว่าหญิงผู้เสียชีวิตคือแม่ ขณะที่คนในครอบครัวอีก 4 คน คือพ่อ ลูกและญาติญาติทราบผลติดเชื้อมา 5 วันแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการรักษา นอกจากนี้ยังได้รับรายงานว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดที่ยังรอรับการรักษาเป็นหญิงรายหนึ่ง กระโดดลงมาจากที่พักอาคารพาณิชย์ในซอยเจริญนคร 46 แขวงบางลำพูล่างเขตคลองสาน นอนหายใจรวยรินอยู่บนพื้นถนนหน้าบ้าน ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง ไม่มีใครกล้าเข้าไปให้การช่วยเหลือ ยืนดูอยู่ห่างๆ และทำได้เพียงติดต่อสายด่วนเจ็บป่วยฉุกเฉิน หมายเลข 1669 ให้ส่งรถกู้ชีพเข้ามาช่วยเหลือ เลขานุการชุมชนวัดสุทธาราม ที่ดูแลชาวบ้านในละแวกดังกล่าว บอกว่าที่ผ่านมาได้ส่งข้าวส่งน้ำให้กับคนในบ้านหลังนี้ หลังจากทราบข่าวว่าติดเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน โดยในบ้านยังมีญาติอยู่รวมกันอีก 3 คน อยู่ระหว่างการกักตัวดูอาการ ซึ่งตนเองที่ดูแลชุมชนก็พยายามช่วยเหลือหาเตียงให้กับหญิงคนนี้ กระทั่งเมื่อวานนี้ได้รับผลการตรวจยืนยันจากโรงพยาบาลซ้ำ แต่ไม่มีเตียงให้เข้าไปรักษา จึงเกิดความเครียดตัดสินใจกระโดดลงมา สบค.เตรียมพิจารณาล็อกดาวน์ทั้งประเทศหากทีมแพทย์เสนอ 7 กรกฎาคม 64 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสปก.สบค.กล่าวถึงข้อเสนอล็อกดาวน์ประเทศว่าตนเองได้ยืนเช่นนั้นเหมือนกันขณะนี้รอข้อเสนอที่เป็นทางการและจะรับพิจารณาพร้อมกับย้ำว่าสบค.จะฟังกระทรวงสาธารณสุขเป็นอันดับแรกเนื่องจากขณะนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังทรงตัวอยู่จึงต้องนำเรื่องดังกล่าวมาพิจารณาส่วนจะออกมาตรการแบบไหนจะต้องหารือกันอีกครั้งโดยพลเอกณัฐพลย้ำว่าขอให้ประชาชนทำความเข้าใจกับคำว่าล็อกดาวน์ซึ่งได้มีมาตรการออกมาเมื่อเมษายนปี 63 และหลังจากนั้นเป็นการออกมาตรการปิดกิจการชั่วคราวและลดการเคลื่อนย้ายส่วนการประเมินการออกมาตรการจะยังเป็นวันที่ 12 กรกฎาคมหรือไม่พลเอกณัฐพลระบุว่าหากมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็จะมีการประเมินเร็วขึ้นตามแต่หากมีผู้ติดเชื้อทรงตัวก็ยังคงเป็นวันที่ 12 กรกฎาคมเช่นเดิมเพื่อการประเมินที่ครบถ้วนแต่ย้ำว่าไม่ใช่การนั่งรอดูตัวเลขเฉยๆแต่จะควบคู่ไปกับมาตรการอื่นๆเช่นการควบคุมการเคลื่อนย้ายการรักษาพยาบาลจัดหาเตียงเพิ่มเติมเป็นต้น ส่วนการล็อกดาวน์จะเป็นเพียงพื้นที่การแพร่ระบาดของเชื้อเดลต้าหรือเหมือนกันทั้งประเทศนั้น พลเอกณัฐพลระบุว่าอาจจะไม่เหมือนกันและเน้นแต่ละพื้นที่ต่างกันอย่างกทม.และปริมณฑลและ4จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนพื้นที่อื่นก็ต้องมีมาตรการที่สูงด้วยเช่นกันเพราะหากเป็นการล็อกดาวน์หรือเซมิล็อกดาวน์ก็ต้องมีการประเมินและลดหลั่นไปตามลำดับ ไม่ได้หลีกเลี่ยงการใช้คำว่าล็อกดาวน์ของประเทศเพราะคำว่าล็อกคือการไม่ให้ไปไหนแต่ที่ผ่านมายังอนุญาตให้เคลื่อนย้ายได้แต่เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นบางห้วงเวลาหรือบางพื้นที่จะต้องมีความชัดเจนในสถานการณ์พร้อมกับย้ำว่านิยามของคำว่าล็อกดาวน์ของสบค.คือเหตุการณ์เมื่อเมษายนปี 63 และจะต้องมีมาตรการเพื่อเยียวยาประชาชนรองรับและข้อมูลที่กระทรวงการคลังแจ้งมาว่าเมษายนปี 63 ใช้งบประมาณเยียวยากว่าเดือน 300,000 ล้านและยังไม่สามารถเยียวยาประชาชนได้อย่างทั่วถึงสบค.จึงมีการเน้นย้ำให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพได้แต่ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้ออย่างไรก็ตามต้องมีการวิเคราะห์ปัจจัยแท้จริงคืออะไรแต่ถามต้นเหตุแท้จริงคือทั้งหมดก็อาจจำเป็นจะต้องล็อกดาวน์ซึ่งต้องหารับฟังข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกครั้ง เจ้าหน้าที่เข้ารับผู้ป่วยโควิด 4 รายติดอยู่ห้องพักออกมารักษาตัวแม่เสียชีวิตคาห้อง 7 กรกฎาคม 64 จากกรณีหญิงอายุ 50 ปีติดเชื้อโควิด -19 รอเตียงนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องบนแฟลตดินแดงชั้น 5 ซอยประชาสงเคราะห์ 11 เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครเมื่อเวลา 3 นาฬิกาช่วงเช้าวันนี้และมีคนในครอบครัวอีก 4 คนคือพ่อลูกและญาติทราบผลติดเชื้อมา 5 วันแล้วยังไม่ได้รับการรักษาผู้เสียชีวิตคือแม่ล่าสุดทางกลุ่มเส้นได้โดยคุณพัฒน์ซึ่งเป็นพี่ในที่ทำงานเข้าให้ความช่วยเหลือหลังจากได้รับแจ้งว่าพบผู้ติดเชื้อในแฟลตดินแดง 4 คนทั้งหมดเป็นคนในครอบครัวเดียวกันและมีผู้เสียชีวิตจากการรอเตียงเมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันนี้ 1 คนเป็นหญิงวัย 50 ปีซึ่งครอบครัวนี้ทราบผลตรวจว่าติดเชื้อมาแล้ว 5 วันแต่ยังไม่ได้รับการรักษากลุ่มเส้นได้จึงประสานเจ้าหน้าที่การเคหะแห่งชาติเข้าช่วยเหลือนำผู้ติดเชื้อทั้ง 4 คนไปรักษาที่โรงพยาบาลบุษราคัมเมืองทองธานีแล้วส่วนศพของผู้เสียชีวิตมูลนิธิปอเต็กตึงจะเข้าไปดำเนินการเก็บศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดห้วยขวาง สอบถามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เล่าว่าครอบครัวนี้อาศัยอยู่ด้วยกัน 6 คนทั้งหมดมีผลตรวจพบติดเชื้อโควิด -19 มี 1 คนถูกส่งตัวไปรักษาก่อนหน้านี้ส่วนที่เหลือ 5 คนพักอาศัยอยู่ภายในห้องที่ผ่านมาเพื่อนบ้านพยายามติดต่อหลายหน่วยงานให้เข้ามาช่วยเหลือแต่ไม่ได้รับการตอบรับกระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้นโดยผู้เป็นแม่ป่วยมีโรคประจำตัวและอายุมากแล้วด้านพ่อเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกและญาติอีก 3 คนมีไข้ ด้านสบค.แถลงสถานการณ์โควิด -19 วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 6,519 รายมาจากระบบเฝ้าระวัง 4,958 รายคัดกรองเชิงรุก 1,490 รายเรือนจำ 55 รายต่างประเทศ 16 รายโดยมีผู้ป่วยกลับบ้านเพิ่ม 4,148 รายและอาการหนัก 2,496 รายใช้เครื่องช่วยหายใจ 676 รายเสียชีวิต 54 รายยอดผู้ป่วยกลับบ้านได้ 231,171 คนยังคงเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 67,614 คนซึ่งยังคงมีจำนวนผู้ป่วยที่รอเข้ารับการรักษาอีกเป็นจำนวนมาก ชาวเน็ตส่งกำลังใจให้โลฮาน สุนัขทหารโดนยิงขณะปฏิบัติหน้าที่ 6 กรกฎาคม 64 เพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้แชร์เรื่องราวของฮีโร่สี่ขา สุนัขทหารที่ปฏิบัติภารกิจเคียงบ่าเคียงไหล่ เจ้าหน้าที่ปราบปรามผู้ก่อความไม่สงบในจังหวัดปัตตานี จนตัวเองถูกยิงได้รับบาดเจ็บ โดยเรื่องราวโพสต์ระบุว่า ถ้าไม่มีโลฮาน เมื่อวานคนที่โดนยิงคงเป็นผม สิ่งแรกที่ทำหลังจากมีคนยิงออกมา คือผมตะโกนถามหาโลฮานว่าอยู่ไหน พอเห็นน้องวิ่งมาหา ดูตามตัวไม่มีบาดแผล มีรอยเลือดตรงหู เลยรู้ว่าโดนยิง ยังโชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญ ถ้าสูงอีกหน่อย คงเจาะหัวน้องไปแล้ว ดีใจมากที่เห็นโลฮานปลอดภัย เพราะร่วมทุกข์สุขกันมานาน ตอนน้องโดนยิงไม่มีเสียงร้องจากปากน้องเลย น้องกล้าหาญมาก ทำหน้าที่สมเกียรติสุนัขทหาร นี่คือคำบอกเล่าของพลอาสาสมัครนพรัตน์ไร่รัตน์ผู้บังคับสุนัขทหาร ศูนย์ฝึกสุนัขทหารฐานปฏิบัติการน้ำดำ หน่วยเฉพาะกิจอโนไทยจังหวัดปัตตานี ที่เข้าปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่บ้านชะเมา3ต้น และบ้านบือแนบาแด อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมาทำให้สุนัขทหารโดนยิงได้รับบาดเจ็บขณะเข้าค้นหาคนร้ายที่หลบซ่อนตัว โลฮานคือสุนัขทหารเพศผู้ สายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดอายุ 2 ปี เข้าประจำการในสนามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกับพลอาสาสมัครนพรัตน์ไร่รัตน์เป็นเวลา 4 เดือน มีภารกิจ สะกดรอย ค้นหา เข้าชาร์จ โดยได้รับฝึกเพิ่มเติมขีดความสามารถในทางยุทธวิธีเป็นอย่างดี เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจดูแลพื้นที่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โลฮานโดนยิงเข้าที่ใบหูด้านขวา โชคดีไม่โดนจุดสำคัญ อาการโดยรวมปลอดภัย ร่าเริง อยู่ในความดูแลของพลอาสาสมัครนพรัตน์และเจ้าหน้าที่หมวดเสนารักษ์ของศูนย์ฝึกเป็นอย่างดี ชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้ทั้งเจ้าหน้าที่ทหารและให้โลฮานหายไวๆ และชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม เพลงชนธิดาโดนทัวร์ลง หลังแจงดราม่าแทนแม่ ตู่นันทิดา พักเล่นไอจี 7 กรกฎาคม 64 จากกรณีเหตุระเบิดเพลิงไหม้โรงงานเหม่งตี้เคมีคอลจำกัดในซอยกิ่งแก้ว 21 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สิน ต้องสั่งอพยพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ในรัศมีอันตรายไปอยู่ที่ศูนย์ให้ความช่วยเหลือใกล้เคียง จนชาวเน็ตได้เข้าไปตั้งข้อสังเกตและตามหาตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ หลังจากเกิดเหตุเงียบหายไม่ลงพื้นที่ ทั้งที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จนชาวเน็ตประกาศตามตัวนำภาพมาประกาศตามหาคนหาย เพราะจังหวัดสมุทรปราการตอนนี้วิกฤตหนักหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มีจำนวนสูงขึ้นทุกวัน จนทำให้มีผู้เดือดร้อนและอพยพเป็นจำนวนมาก แต่กลับไร้เงาของนายกตู่ ทั้งที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบ ต่อมาด้านเพลงชนธิดาอัศวเหม ออกมาชี้แจงปกป้องแม่ทางอินสตาแกรมเพื่อสื่อว่าพ่อแม่ของเธอนั้นไม่ได้นิ่งดูดาย ซึ่งข้อความได้ระบุว่าช่วงค่ำวันที่ 5 กรกฎาคม 64 นายกนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวบางพลี ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ โรงงานพลาสติกและเกิดสารเคมีระเบิด มอบหมายให้นายสมลักษณ์ควรสงวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่ พร้อมหารือร่วมกับนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และนายประพจน์แย้มพราย กำนันตำบลบางพลีใหญ่ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กองช่าง ได้นำรถสุขาเคลื่อนที่และไฟส่องสว่าง เข้าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในศูนย์พักพิง จุดอบต.บางพลี โรงเรียนคลองบางกระบือ วัดบางฉลง และโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่ใน แต่ถึงอย่างไรก็เกิดดราม่าต่อเนื่องจนทัวร์ลงหนัก ลามเข้าไปใน IG ของเพลง จนเจ้าตัวตั้งค่าล็อก IG เป็นส่วนตัว รวมถึงแฟนหนุ่ม เป๊กเสรณี ลูกชายของอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ล็อก IG เป็นส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว